เอาโลด
เบิ่งไก่มันมาบักห่ามึงหลบรถทำไม
อืม
มึงไปนอนแม่มึงหยังวะ รถเทียมึงแปรแล้ว เออเออเออหลบก็ได้
อืม ฉีดยาแล้วเด้
เอ้ยมีปลอกคอคือกันนะวะ เห็นแล้วสวัสดี
ไงเด้อไงเด้อ
เดี๋ยวเบิ่ง
เออเป็นไง
งามบ่ค่อย ใช่ข้อนี้งามบ่ นอนเลย
ผู้ใดจับมันจังฉีดได้นะ
มันมีเจ้าของมันก็สิแล่นหาคนพุ่นล่ะนี่เบิ่งทรงเนี่ยเบิ่งมัน
อืม
คันคันคัน
โซ่เนาะ
ใส่แล้ว
โซ่กุยโซ่กุย
มันไกลมันยืน
หมาเกาหลีเด้นี่โซ่กุยเด้นี่จักบ่
ซอยกูกูตาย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 เสือ บ่กล้าเงียบดอก
หมาโซ่กุย
หมดโยนมาแง่งมันก็สิแปะเด้เนาะ โอ้ย เฮ้ย
โทรศัพท์ก็
มันเชื่อมไปแล้ว
มันเชื่อมไงล่ะมันเชื่อมเลยบ่
เชื่อมแล้วนี่น่ะ
ใส่หม่องมันเชื่อม
วางหันที่พ่อว่างไว้มันเชื่อมแล้ว เพราะว่ามันจะเชื่อมเวลาเราชาร์จแบต
มันคือเปิดบ่ได้วะ